สวัสดีครับ พบกับช่องตั้มหนึ่งสี่ Money Channel นะครับ สาระดีๆทางเรื่องการเงินนะครับ แล้วก็ข้อมูลดีๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องสินเชื่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสมัครนะครับ เอกสารที่จะต้องใช้นะครับ แล้วก็ดอกเบี้ยต่างๆนะครับ แล้ววันนี้ผมมีหนึ่งสินเชื่อนะครับที่ เพื่อนๆมีเงินเดือนแค่ เจ็ดพัน บาทก็สามารถสมัครได้นะครับ จะเป็นสินเชื่ออะไรนะครับ ไปรับชม ได้เลยนะครับ แม้ว่าคุณจะทำงานประจำนะครับ มีรายได้ประจำทุกเดือนนะครับ แต่เชื่อว่า หลายท่านคงประสบปัญหาทางด้านการเงินนะครับ รายได้ประจำในแต่ละเดือนอาจจะยังไม่เพียงพอต่อรายจ่ายนะครับ โดยเฉพาะพนักงานที่สมัครงานใหม่ๆนะครับ เริ่มต้นนะครับ เงินเดือนอาจจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน บาท แปดพัน บาทนะครับ เราจึงไปหาข้อมูลสินเชื่อตัวนี้มาให้กับเพื่อนๆที่มีรายได้เริ่มต้นที่ เจ็ดพัน บาทนะครับตอบโจทย์พนักงานประจำที่มีรายได้เริ่มต้นเพียง เจ็ดพัน บาทขึ้นไปนะครับ สามารถยื่นขอกู้สินเชื่อตัวนี้ได้นะครับ สินเชื่อตัวนี้ก็คือ สินเชื่อส่วนบุคคลเฮงพร้อมใช้นะครับ สินเชื่อเฮงพร้อมใช้นะครับ ตัวช่วยด่วนทุกปัญหานะครับ เติมเต็มทุกความต้องการนะครับ กับสินเชื่อตัวนี้ครับ เพียงแค่เพื่อนๆมีรายได้ เจ็ดพัน บาทก็สามารถ กู้สินเชื่อตัวนี้ได้เลยนะครับ มาดูจุดเด่นของสินเชื่อตัวนี้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ หนึ่งนะครับ รายได้เริ่มต้น เจ็ดพัน บาทก็สามารถยื่นกู้สินเชื่อตัวนี้ได้นะครับ สองนะครับ ไม่ต้องมีหลักทรัพย์นะครับในการค้ำประกันนะครับ สามนะครับ เอกสารน้อยไม่ยุ่งยากนะครับ แล้วก็สี่นะครับ เลือกผ่อนชำระได้ สิบสองถึงสามสิบหก งวดนะครับ ขึ้นอยู่กับวงเงินสินเชื่อที่ได้รับอนุมัตินะ มาดูคุณสมบัติของผู้ขอสินเชื่อกันนะครับ หนึ่งนะครับบุคคลธรรมดานะครับ อายุตั้งแต่ สิบเจ็ด ปีถึง เจ็ดสิบ ปีนะครับ สองนะครับ มีรายได้ตั้งแต่ เจ็ดพัน บาทขึ้นไปนะครับ สามนะครับ มีอายุงานตั้งแต่ สี่ เดือนขึ้นไปนะครับ สี่นะครับ ผู้ขอสินเชื่อนะครับ พักอาศัยที่อยู่ปัจจุบันนะครับ ที่อยู่ตามทะเบียนบ้านนะครับ และสถานที่ทำงานระยะไม่เกิน สามสิบ กิโลเมตรนะครับ จากที่ตั้งสาขาที่ยื่นขอกู้อนุมัติสินเชื่อนะครับ มาดูทางด้านอัตราดอกเบี้ยนะครับ อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ แบบลดต้นลดดอกเลยนะครับ
และก็ที่ต้องระวังอีกอย่างนะครับ เรื่องของมิจฉาชีพนะครับ การกู้เงินออนไลน์นะครับ ถือเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สะดวกสบายในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนนะครับ แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีแหล่งแก๊งมิจฉาชีพที่ได้อาศัยช่องทางนี้ ในการเพื่อหลอกเอาเงินจากผู้ที่ต้องการกู้เงินออนไลน์ เช่นเดียวกัน เรามักจะเห็นข่าวตามโซเชียลมีเดียที่มักจะมีเรื่องแนวนี้มาเรื่อยๆนะครับ จึงไม่อยากให้เพื่อนๆตกเป็นเหยื่อของแก๊งมิจฉาชีพเหล่านี้นะครับ ผมเลยหาข้อมูลเกี่ยวกับสินเชื่อที่ถูกกฎหมายมาให้เพื่อนๆ เพื่อเป็นแนวทางในการสมัคร
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับสินเชื่อเฮงพร้อมใช้ หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับข้อมูลวันนี้ สำหรับเพื่อนๆที่มีเงินเดือนแค่ เจ็ดพัน บาท เริ่มต้นแค่ เจ็ดพัน บาทขึ้นไปนะครับ แล้วคลิปหน้าจะเป็นสินเชื่อตัวไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะหาข้อมูลมาให้เพื่อนๆกันได้รับชมกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องตั้มหนึ่งสี่ Money Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ